ตอนนี้ก็อยู่ที่วินสองแถวพี่น้อง บางแคบางบอน อยู่ที่ถนนบางขุนเทียน ซอย 1 พี่น้อง ใกล้ๆ กับตลาดบางบอน หรือว่าตลาดศรีลิไซบางบอน รถบางแคบางบอน มาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง ก่อนจะเดินทางไปบางแค สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์ บ้านนาพาเลาะคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาอัปเดต ก่อนจะไปบางแค ฮะ คันนี้บ่ไปบางแคน่ะ จะเดินทางไปบางแค ตอนนี้รถกำลังจะออกพี่น้อง รถกำลังจะออก ยายชูก็ขึ้นรถก่อนแล้ว ขึ้นนั่งเลยบ่ยายชู รถกำลังจะออกจากบางบอนพี่น้อง ยายชูเจ้าสิไปไส
ไปตลาดบางแค
ไปตลาดบางแค
บ่เคยไปจักเทื่อ มาอยู่กรุงเทพฯ บ่เคยไปตลาดบางแค ไปแต่บ่ได้เข้าไปผ่านซื่อๆ
หลังจากที่
ไปหาซื้อของกิน
หลังจากที่รถเมล์หยุดแล่นพี่น้อง ก็กลายมาเป็นรถสองแถว บางแคบางบอน ตอนนี้ยายชูก็สิไปบางแคหรือว่าตลาดบางแคเนาะ เป็นบรรยากาศอยู่ที่ถนนบางขุนเทียน อันนี้ก็เป็นวินรถพี่น้อง วินรถสองแถว ตอนนี้ก็นั่งรถสองแถวพี่น้อง เพื่อจะเดินทางไปที่บางแคพี่น้อง ไปที่ตลาดบางแค นั่งรถสองแถวเป็นครั้งแรกเนาะยายสุ เพราะว่าหลังจากที่เพิ่นปรับเปลี่ยนมาเป็นรถสองแถว ก็มานั่งเป็นครั้งแรก เพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นรถเมล์พี่น้อง รถเมล์สีฟ้า บางแคบางบอน แต่ว่าเพิ่นก็มาปรับเปลี่ยนเป็นรถสองแถว มนต์ บ้านนากับยายชูก็มานั่งเป็นครั้งแรก นั่งที่วินมันเลยพี่น้อง นั่งที่วินสองแถว เริ่มจากบางขุนเทียนพี่น้อง ซอย 1 ใกล้ๆ กับตลาดบางบอน ยังบ่มีผู้โดยสารนั่ง มีแต่สองคนเฮานี่แหละ กับยายชู เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นมากลับรถ เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่ บางแค ผมก็เป็นถนนพระราม2ออกไปสู่พระราม2เนี่ยผู้โดยสารเพิ่นขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เป็นถนน บางขุนเทียนพี่น้อง ถนนบางขุนเทียน มีผู้โดยสารขึ้นมา สองคน นั่งไปด้วยกันรวมแล้วเป็น4คนแล้วพี่น้อง จะเบิ่งว่าจะเยอะส่ำใด คนที่ใช้บริการมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์ วันที่ 26 กรกฎาคม 2568ตอนนี้ก็อยู่ที่สามแยกบางบอนพี่น้อง ถนนเอกชัยบางบอน นั่งรถสองแถว นี่ก็เป็นสามแยกบางบอน หน้าตลาดบางบอน นี่ก็มาถึงที่ถนนเพชรเกษมพี่น้อง ถนนเพชรเกษมก่อนจะ ไปถึงตลาดบางแคพี่น้อง บรรยากาศอยู่สามแยก เพชรเกษม ตอนนี้ก็นั่งสองแถว ตอนนี้ก็รถ จะกลับไปที่ฝั่งตลาดบางแคพี่น้อง ตอนนี้กำลังกลับรถ ไปฝั่งตลาดบางแค ถนนเพชรเกษม ถึงแล้วตลาดบางแค แต่ว่ายังบ่ได้ถึงจุดบ่อนลงพี่น้องตัวนี้เป็นตลาด บางแค โอ้ทางตลาดแต่ว่าน่ะเฮ้ย ป้ายตลาด ตอนนี้ยังไม่ได้ลงจากรถเนาะรถมาจาก บางบอนก็ เขาเข้ามาบางแคแล้วเขาก็จะวนกลับบางบอนคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศ ก่อนจะ เข้าตลาดบางแค ตอนนี้ก็ยังนั่งรถสองแถว ยังไม่ได้ลง ตลาด วันเดอร์ ตลาดวันเดอร์
บอนนะครับบางบอน
เดี๋ยวจะกลับไปบางบอนคือเก่าบอกกดวะ กดหรือไหม
โพสต์แล้ว
กดหรือเปล่า
บางบอนนะครับตลาดบางบอนนะครับผ่านสี่แยกหนองใหญ่ท่าเสด็จนะครับ
ตอนนี้ก็จะลงจากรถ สองแถว บางแคพี่น้อง รถคันนี้เพิ่นก็สิวนกลับไปคือเก่า จักบาท สองคน คนละ8 บาทวะ คนละ8 บาทวะ คนละ8 บาท ค่ารถถูกมากพี่น้อง บางแคบางบอนคนละ8 บาท หลังจากที่ปรับเปลี่ยนมาเป็นรถสองแถว แต่ก่อนก็เป็นรถเมล์ สีฟ้าพี่น้องหรือว่ารถเมล์ในตำนาน ตอนนี้ก็มาถึง ตลาดบางแคแล้วพี่น้อง
ป้ายังไม่ได้ซื้อเส้นใหญ่นะ
อันนี้ เป็นริมถนน เพชรเกษม อินทผลัม ทุเรียน
ไม่มากจับเลย
ทุเรียน อันนี้เป็นตลาดที่เพิ่นอยู่ติดริมถนน ผู้คนก็ เดินเยอะมากพี่น้อง ขายผลไม้ ทุเรียน โอ้ขายผลไม้เลย อินทผลัม นางลีไปตลาดอันนั้นได้บิ๊กซีได้เห็นเพิ่นไลฟ์สด อินทผลัมหลายๆเลย ลำไย มาทางนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้อง ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องจะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย